สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่ม 1B นะคะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอเรื่อง สถานการณ์ขยะมูลฝอยจะเป็นอย่างไร เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ
สถานการณ์ปัญหา การเกิดขยะมูลฝอยในปี 2563 ลดลง เมื่อเทียบกับปี 2562 ประมาณ 27.35 ล้านตัน คิดเป็นร้อยละ 4 โดยขยะมูลฝอยนี้จะถูกคัดแยก ณ ต้นทาง โดยมีการนำกลับไปใช้ประโยชน์ 11.93 ล้านตัน ลดลงจากปี 2562 คิดเป็นร้อยละ 5 มีการกำจัดอย่างถูกต้อง 11.19 ล้านตัน เพิ่มขึ้นจากปี 2562 คิดเป็นร้อยละ 14 และมีการกำจัดไม่ถูกต้อง 4.23 ล้านตัน ลดลงจากปี 2562 คิดเป็นร้อยละ 34 สาเหตุส่วนหนึ่งที่ทำให้ปริมาณขยะมูลฝอยลดลง เนื่องมาจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โดยในช่วงตั้งแต่วันที่ 26 มีนาคม 2563 ถึงวันที่ 31 พฤษภาคม 2563 พบว่าพื้นที่ในชุมชนมีปริมาณขยะมูลฝอยลดลง เนื่องจากมีการควบคุมการเดินทางของนักท่องเที่ยวจากต่างประเทศที่เดินทางมายังประเทศไทย และในขณะเดียวกัน มีมาตรการกำหนดให้ปฏิบัติงานแบบ Work from Home ซึ่งส่งผลให้ปริมาณพลาสติกที่ใช้ครั้งเดียว หรือ Use Single Plastic มีปริมาณเพิ่มขึ้น และมีการบริการสั่งซื้อสินค้าและอาหารผ่านระบบออนไลน์เพิ่มขึ้น วิเคราะห์สาเหตุของการเกิดสถานการณ์และปัญหา 1. ประชาชนมีความมักง่าย ขาดจิตสำนึก ไม่นึกผลเสียที่จะเกิดขึ้น เป็นสาเหตุที่พบได้บ่อยมาก โดยเห็นได้จากการทิ้งขยะลงพื้นหรือแหล่งน้ำ โดยไม่ทิ้งลงในถังขยะที่จัดไว้ให้ และโรงงานอุตสาหกรรมบางแห่ง มีการลักลอบนำสิ่งปฏิกูลไปทิ้งตามที่ว่างเปล่า 2. บริษัทหรือร้านค้ามีการผลิตหรือใช้สิ่งของมากเกินความจำเป็น ยกตัวอย่างเช่น ผลิตสินค้าที่มีกระดาษหรือพลาสติกหุ้มหลายชั้น และประชาชนซื้อสินค้าโดยห่อแยกหรือใส่ถุงพลาสติกหลายถุง จึงส่งผลให้มีขยะปริมาณมาก 3. เก็บและทำลายขยะไม่หมด จึงทำให้มีการตกค้าง เกิดกองหมักหมม และส่งกลิ่นเหม็นไปทั่วบริเวณใกล้เคียง จนก่อปัญหามลพิษให้กับสิ่งแวดล้อม 4. มีการปฏิบัติงานแบบ Work from Home มีการใช้บริการสั่งสินค้าและอาหารผ่านระบบออนไลน์เป็นจำนวนมาก จึงทำให้ปริมาณพลาสติกใช้ครั้งเดียวมีจำนวนมากขึ้น
การดำเนินการแก้ไขสถานการณ์และปัญหา รายละเอียดของนวัตกรรมที่นำมาศึกษา และผลการนำไปใช้ นวัตกรรมการบริหารจัดการขยะมูลฝอย กรณีศึกษา โครงการ แยก แลก ยิ้ม บริษัท ปตท.จำกัด มหาชน โครงการแยกแลกยิ้ม เป็นนวัตกรรมที่ถือเป็นการเปลี่ยนแปลงด้วยวิธีการใหม่ๆ ที่เป็นไปในทางบวก และสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ โครงการนี้เป็นนวัตกรรมใหม่ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน โดยเชิญชวนให้ผู้เข้ามาใช้บริการและประชาชนทั่วไป ช่วยกันแยกขยะให้ถูกถังที่สถานีบริการน้ำมันปตท.ทั่วประเทศกว่า 1,700 แห่ง ซึ่งทางสถานีบริการน้ำมันปตท.จะเป็นผู้นำขยะที่สามารถรีไซเคิลได้ไปจำหน่ายเพื่อนำรายได้ไปสร้างสาธารณประโยชน์ในรูปแบบต่างๆ และสร้างรอยยิ้มให้กับชุมชนโดยรอบสถานีบริการ ซึ่งเป็นประโยชน์มากๆสำหรับชุมชน สังคม และประเทศ นวัตกรรมนี้มีความน่าสนใจและได้รับการตอบรับที่ดีแก่ชุมชนและหน่วยงานต่างๆ พร้อมทั้งมีประสิทธิภาพ เพราะผู้ที่เกี่ยวข้องมีทั่วประเทศ แต่กลับทำให้โครงการเกิดขึ้นได้จริง ในวิธีการเดียวกัน นโยบายเดียวกัน และบรรลุเป้าหมายร่วมกันอีกด้วย และทำให้โครงการเกิดขึ้นได้จริง เช่น ชุมชนที่มีความผูกพันกับสถานีบริการน้ำมัน และบริษัทปตท.จำกัดมหาชน ได้ภาพลักษณ์ที่ดี และตอบสนองนโยบายที่จะทำขยะให้กลายเป็นสิ่งที่มีคุณค่าแก่สังคม และชุมชนรอบๆสถานีบริการน้ำมัน นอกจากนี้ยังช่วยลดงบประมาณของรัฐในการกำจัดขยะ ช่วยลดปริมาณขยะ ช่วยประหยัดงบประมาณกำจัดขยะ ให้เกิดประสิทธิภาพมากที่สุด คือการแยกขยะ ช่วยปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการทิ้งขยะของมนุษย์ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในการยกระดับพื้นฐานทางด้านจิตใจ เพื่อช่วยเหลือสังคม โดยการนำขยะเปลี่ยนเป็นทุนการศึกษา เครื่องมืออุปโภค และสาธารณูปโภคในชุมชน
ค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาทำความรู้จักกับโครงการแยก แลก ยิ้ม เชิญรับชมจากสื่อวิดีทัศน์ต่อไปนี้ได้เลยค่ะ
ในแต่ละวันพวกเราสร้างขยะกันเยอะแค่ไหนรู้ไหม คิดดูจิ วันๆเรากินเราใช้ของสารพัดเลย ของพวกเนี้ยพอหมดประโยชน์ก็กลายเป็นขยะที่ทุกคนเอาไปทิ้งจำนวนขยะก็เพิ่มมากขึ้นทุกวันทุกวันก็ต้องใช้เวลากำจัดขยะมากขึ้นตามไปด้วย แต่รู้เปล่า พวกเราอะช่วยลดปริมาณขยะได้นะ แค่ช่วยกันคนละไม้คนละมือ แยกขยะที่เอากลับมาใช้ประโยชน์ใหม่ได้ อย่างพวกกระป๋อง ขวดแก้ว และขวดพลาสติกเนี่ย เอาไป reuse ใช้ซ้ำหรือรีไซเคิลแปรรูปผลิตใหม่ แค่นี้ก็ช่วยลดปริมาณขยะที่ต้องนำไปกำจัด แถมยังช่วยลดการใช้ทรัพยากรธรรมชาติได้อีกด้วย แต่คนส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยแยกขยะกันหรอก ทิ้งกันรวมๆ กองกันเอาไว้ แล้วขยะแต่ละชนิดใช่ว่าจะกำจัดหรือย่อยสลายตามธรรมชาติได้ง่ายๆ อย่างพืชผักใช้เวลาย่อยสลาย 5 วันถึง 1 เดือน เศษกระดาษ 2-5 เดือน กล่องนมเคลือบพลาสติก 5 ปี กระป๋องน้ำอัดลม 80 ถึง 100 ปี ขวดพลาสติก 450 ปี ที่หนักสุดก็ถุงพลาสติก กล่องโฟม และขวดแก้วนี่แหละ ใช้เวลา 500 ปี หรืออาจจะย่อยสลายไม่ได้เลยนะ จีจะเป็นลม มาแยกขยะเถอะนะ แยกแล้วดี ปล่อยให้ย่อยสลายเองคงจะไม่ไหว สร้างปัญหาให้ประเทศนับไม่ถ้วนเอาอะจิ ทั้งเป็นแหล่งเพาะพันธุ์เชื้อโรคของพวกแมลงวัน หนู แมลงสาบ เป็นบ่อเกิดโรคตับอักเสบ เชื้อไทฟอยด์ บาดทะยัก โรคทางเดินอาหาร ส่งกลิ่นเน่าเหม็น เกิดฝุ่นและสิ่งสกปรกเพียบเลย แถมสิ้นเปลืองทรัพยากรธรรมชาติ และเปลืองงบประมาณในการกำจัดขยะของประเทศอีกด้วย มาช่วยกันหยุดคิดสักนิดก่อนทิ้งขยะดีกว่านะ แยกขยะไม่ยากเลย ใครๆก็ทำได้ เชื่อจีเถอะ จะได้ปลอดภัยต่อสุขภาพทุกคน แถมประเทศเราจะได้สะอาด สวยงาม น่าอยู่ไงล่ะครับ มาแยกขยะลงให้ถูกถังกับโครงการ แยกแลกยิ้ม ที่ปั๊มน้ำมันปตท.ทั่วประเทศกันจิ ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมที่ www.yaklekyim.com
เหตุผลในการนำนวัตกรรมมาใช้ในการดำเนินงาน แก้ไขในสถานการณ์ และปัญหาที่ศึกษา 1. ช่วยลดปริมาณขยะลง เมื่อแยกวัสดุส่วนที่ยังมีประโยชน์ เช่น แก้ว กระดาษ พลาสติก แก้วโลหะ จะเหลือขยะจริงๆ เพื่อนำไปใช้กำจัดน้อยลง 2. เพื่อลดการสิ้นเปลืองพลังงานและทรัพยากร โดยการนำวัสดุประเภท แก้ว กระดาษ โลหะ และพลาสติกไปรีไซเคิล นำมาหมุนเวียนใช้ใหม่ ซึ่งเป็นการขายเพื่อเพิ่มรายได้ 3. ประหยัดงบประมาณที่ใช้ในการกำจัดขยะ เมื่อขยะที่ต้องการกำจัดลดลง งบประมาณที่ต้องนำไปใช้ในการจัดการขยะก็จะน้อยลง และสามารถนำเงินที่เหลือไปพัฒนาด้านอื่นได้ 4. ช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมที่เกิดมลพิษต่อโลกให้ลดลง ซึ่งมีส่วนช่วยลดการเกิดภัยธรรมชาติที่รุนแรงได้ วัตถุประสงค์หรือเป้าหมายของการนำนวัตกรรมมาใช้ในการดำเนินงานแก้ไขในสถานการณ์และปัญหาที่ศึกษา 1. เพื่อสร้างจิตสำนึกการแยกขยะและช่วยสร้างจิตสำนึกการดูแลสังคมและชุมชน 2. เพื่อทำให้คุณภาพชีวิตของชุมชนโดยรอบดียิ่งขึ้น 3. เพื่อให้ปริมาณขยะมูลฝอยของชุมชนลดลงและช่วยลดงบประมาณของรัฐในการกำจัดขยะ และ 4. เพื่อช่วยปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการทิ้งขยะ
ขั้นตอนของการนำนวัตกรรมมาใช้ดำเนินงานแก้ไขสถานการณ์ปัญหาที่ศึกษานะคะ โดยการแยกขยะเราจะแบ่งถังขยะออกเป็น4สี โดยถังสีเขียวคือถังขยะเปียกหรือย่อยสลายได้ ถังสีเหลืองคือถังขยะรีไซเคิล ถังสีน้ำเงินคือถังขยะทั่วไป และถังสีแดงคือถังขยะอันตราย โดยถังขยะสีเขียวหรือถังขยะเปียกจะทิ้งขยะจำพวก เศษอาหาร เศษไม้ หรือพืช ต่อมาถังขยะสีเหลืองหรือถังขยะรีไซเคิลจะทิ้งขยะจำพวก ขยะที่สามารถนำกลับมาใช้ได้ เช่น กระดาษ กระป๋อง เหล็ก กล่องนม ยางรถยนต์ ต่อมาถังขยะสีน้ำเงินนะคะ หรือถังขยะทั่วไป จะทิ้งขยะจำพวกที่ไม่สามารถย่อยสลายได้ และไม่คุ้มค่าต่อการรีไซเคิล เช่น พลาสติกห่อลูกอม ถุงพลาสติก โฟม หรือฟอยล์ที่เปื้อนอาหารค่ะ ต่อมาถังขยะสีแดง หรือถังขยะอันตราย จะทิ้งขยะจำพวก ขยะมีพิษ หรือขยะอันตราย สารเคมีที่ส่งผลให้เกิดความอันตรายต่อคน และสิ่งแวดล้อม เช่น หลอดไฟ ถ่านไฟฉาย กระป๋องสเปรย์สารเคมี เมื่อทำการแยกขยะแล้วนะคะ หากมีขยะที่สามารถขายได้ เราจะนำขยะเหล่านั้นไปขายค่ะ และนำเงินที่ได้มานั้นสร้างประโยชน์แก่ชุมชนต่อไปค่ะ และนี่ก็เป็นเนื้อหาทั้งหมดที่เราได้นำมานำเสนอในวันนี้นะคะ พวกเราหวังว่าเนื้อหาที่เราได้นำมานำเสนอในวันนี้ จะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับวันนี้กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ